สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พามาย่างออกกำลังกายค่ะ ข้างทางก็มีผักกาดสนิมแม่นบ่คะอันนี้ ผักกาดสนิมแล้วก็ไอ้ต้นดอกไม้ค่ะ ต้นดอกไม้ป่าค่ะ ดอกเพิ่นสิออกสีขาวสีม่วงงามๆค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมา พี่น้องเบิ่ง อันนี้กำลังงามค่ะ ต้นดอกอีหยังกะบ่ฮู้ค่ะ แต่ต้นเพิ่นเป็นหนามน้อยๆค่ะ ออนซอนดอกไม้มาถ่ายเบิ่ง อันนี้ อู้ ผักกาดสนิมจะมันงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ มาเบิ่ง ผักติ้วก็หลายบัดนี้ สารพัดผัก สารพัดดอกไม้ค่ะ ช่วงนี้ อันเรื่องของเรื่องคือข่อยสิมาเก็บอันผักติ้วไปกินกับซุปเห็ดพี่น้อง เห็ดป่าซุปกินกับเห็ดผักป่าจั่งแซ่บจ้ะ นี่ค่ะ นี่กะพุ่มดอกไม้เด้พี่น้อง มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไหล อู้ แม่นหมดเลยจ้า ดอกไม้น่ะ ดอกไม้ นี่ดอกไม้ นี่ก็ต้นดอกไม้ นี่ก็ต้นมัน นี่ก็ต้นดอกไม้จ้า <coughs> อันนี้จักเขาเจ้าเอิ้นดอกหยัง มันคือดอกคาโมไมล์นะคะ สวยๆข้างทาง ดอกไม้ที่เกิดเองนะคะ แบบสวยงามแฮงค่ะ คล้ายๆดอกคาโมไมล์บ้านเฮา สวยค่ะพี่น้อง โอ้ย สวยแฮง สวยจนเกินบรรยาย <coughs> เก็บเอาภาพไปฝากพี่ๆน้องๆค่ะ ฟังเสียงนกฮ้อง อากาศก็ดีๆ เบิ่งกะต่าพี่น้อง กะต่าหรือตะกร้า อันนี้ผักกาดสนิม ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ แม่นบ่คะ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดที่ฮู้จักผัก แม่นผักกาดสนิมบ่จ๋า ข้อยยังบ่เคยกินนะจ๊ะ Madam Noi Sri ยังบ่เคยกินอยู่ค่ะ เพิ่นมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆนะคะ เบิ่งกะตาพี่น้อง กับตากับรถอีโรเซตข่อย อุ้ย ดอกตูม ดอกตูม มาเบิ่งไทย เบิ่งพี่น้อง ดอกตูม ดอกไม้ อุ้ย อันนั้นโตหยังน่ะ โตทาก ขึ้นมาโอบแล้วเพิ่นสิกิน เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สวนดอกไม้ริมทะเลสาบฟังนกร้องค่ะ สุดยอดเลยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อะ คลายเครียดเนาะพี่น้อง ทำงานมีเมื่อย เข้าป่าหาย่าง ทางลงไปเก็บสะเดานะคะนี่ อุ้ย ดอกไม้งามแฮง สิได้มาเก็บเด้นี่ งามแฮง งามขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า